นี่นี่นี่ เสียงดังแก๊กๆใหญ่ๆแบบนี้ตัวโตจ้ะ ได้มาอีกตัวเลยนะ นี่สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้ำเช้านะใกล้จะสว่างแล้วนะ ลุงบ่าวกับสาวปูพามาหาหอยตลับกันนะคะวันนี้
ครับ
ไปจ้ะ <laughs> ยุงกัดนะลุง ไปจ้ะหาหอยหาหอยกันจ้า นี่สาวปูโดนหนึ่งแก๊กแล้วนะ ได้ยินเสียงแบบนี้คือเจอตัวนะคะทุกคน นี่ เสียงเหมือนโดนอีกจ้ะ นี่ของสาวปูได้อีกแล้วนะ ได้อีกตัวแล้วจ้า นี่ โดนอีกตัวโดนอีกตัว โอ้โหสนุกกันแต่เช้าเลยนะวันนี้ นี่ตัวใหญ่ๆจ้ะ เจออีกเจออีกเจออีกโอ้ตัวโตอีกจ้ะทุกคน นี่มันลือ เห็นกันชัดไม่เอ่ย ยังไม่สว่าง <laughs> นี่ อืม ไม่ใช่เปลือกนะตัวกระเด็นออกมาแล้วจ้ะ เจออีกจ้าเจออีกจ้า นี่ตัวโตอีกนะ นี่ นี่ดังแรงๆแบบนี้ตัวโตๆจ้ะ นี่ควักขึ้นมาควักขึ้นมา นี่ ได้อีกตัวแล้วจ้าของสาปูอุ้ยตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ไม่เอานะ โอ้ย ลุงบ่าบอก ได้แล้วนะของลุงบ่า ไหน
ตัวไม่เยอะ
เอาไหม
ไม่เอาก็ได้
นี่ของลุงบ่า ตัวไม่ใหญ่ลุงบ่าบอกไม่เอานะ ไว้จ้ะ นี่ตัวนี้ลากกระเด็นขึ้นมาเลยจ้า นู่นเสียงลุงบ่าวได้ยินเสียงดังแก๊กๆแล้วจ้ะ ตัวโตแล้วจ้ะ นี่ได้ตัวโตแล้วจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะเจออีกแล้วจ้า นี่ โอ้ยตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ไม่เอานะคะ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว นี่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ตัวโตเลยจ้ะ เอาได้นะเปลือกแดงเป็ดเลย นี่ โอ้ยเสียงลุงบ่าวเจอแล้วจ้า <laughs> ไปเอาไปเอา เสียงตัวใหญ่ๆ นี่ ได้แล้วนะตัวโตจ้ะ โอ้ยตรงนี้ <laughs> เกือบจะไม่เคลียร์ ถ้าไม่เคลียร์ก็ไม่โดนนะนี่ เห็นมันเหลือที่นิดเดียว นี่ตัวโตตัวเบ้อเร่อเลยนะ โอ้เจอตัวโตแล้วจ้ะของลุงบ่าว นี่ ตัวเบ้อเร่อเท่อลุงบ่าวบอก <laughs> ตัวใหญ่จริงด้วย โตแน่เสียงแบบนั้น อืม นี่จ้า โอ้เจออีกลุงบ่าวเจออีก โอ้ตัวโตๆจ้ะตรงนี้ นี่ โอ้ยเสียงลุงบ่าวเจออีกจ้ะ <coughs> นี่ โอ้ตัวโตตัวโต นี่ นี่ก็เป็นหอยหวาน นี่ เสียงโดนเสียงโดนหอย นี่เลยจ้ะ ตอนนี้สว่างเลยนะคะทุกคนนี่ อู้เจอตัวโตเบ้อเร่อเลยจ้า นี่นะ นี่นี่นี่ เสียงดังแก๊กๆใหญ่ๆแบบนี้ตัวโตจ้ะ ได้มาอีกตัวเลยนะ นี่ ได้อีกจ้ะได้อีก นี่ นี่นะคะ มองไม่ค่อยชัด <laughs> ลุงบ่าวได้แล้วจ้ะ ลุงบ่าวได้แล้วนะ
โชโชเลย
โอ้ตัวโต ตัวโตตัวโต
โชโช
นี่จ้า โอ้ยเจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า <laughs> ตัวใหญ่หนึ่งตัว นี่ ลุงบ่าวเจออีกแล้วลุงบ่าวเจออีกแล้ว ตัวใหญ่ไหมลุง ใช้ได้จ้ะ นี่จ้ะทุกคนหอยที่เราหามาได้นะ
ครับ
<laughs> เราหาพอได้ผัดนะคะแค่นี้พอแล้วนะ ได้กระทะใหญ่ๆเลยจ้ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ